ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทย เป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว ID สุลต่าน ID คุณเดียโบกันอีกเช่นเคยเข้าสู่วันที่ 4 แล้ว เมื่อวานวันที่ 3 เนี่ยพลังจะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านใช่ไหมครับวันนี้พลังเด้งขึ้นมาอีก2ล้าน3แสนกลายเป็น9ล้าน3แสนซึ่งอันดับปัจจุบันเนี่ย มีการแข่งขันกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันรวมเซิร์ฟ 1 ถึงเซิร์ฟ 16 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอันดับครับ ปัจจุบันอันดับ 1 คุณเดียโบ9ล้าน3แสนอันดับ 2 เป็นเซิร์ฟ 1 ครับ ตอนเมื่อเช้าผมยังเห็นเขาประมาณ7ล้าน5แสนอยู่เลย อยู่ๆมาเป็น 9 ล้านครับโหดมากถ้าสมมติอัพดาวหลงสักประมาณ 2 ดาวเพชรเนี่ย อาจจะพลังเกินกว่าคุณเดียโบก็ได้ มารอสูรโอ้ยดาวเยอะกว่านะเนี่ย มารอสูร ID คุณเดียโบเนี่ยประมาณ2เพชรเองอะ่ะ เอาเรื่องอันดับ3อยู่เซิร์ฟ1ครับ7ล้าน อันดับ4อยู่เซิร์ฟ9 5ล้าน อันดับ5อยู่เซิร์ฟ7ก็คือเซิร์ฟ ที่ผมกับคุณเดียโบเล่นตอนนี้3ล้าน8โอ้โห อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4นี่คือปีศาจนะระดับ5ล้านคือแบบโหดมากเดี๋ยวขอดูอันดับของเขาหน่อย รายละเอียดทีมนะครับ วิญญาณยุทธ3ดาว5ดาว1ดาว3ดาว3ดาว3ดาวครับโอเค รู้เรื่องวงแหวนวิญญาณ 25,000 25,000 หมื่นหมื่น หมื่นหมื่นหมื่น 25,000 25,000 หมื่นหมื่น 25,000 แล้วก็10,000 10,000นะกระดูกวิญญาณ หมื่นปีบวก16อันนี้8,000 ปีบวก7เนาะ16 ปีหมื่นปีบวก16อันนี้ 8,000 ปีบวก12หมื่นปี20หมื่นปี20กระดูกวิญญาณคุณเดียโบยังตึงกว่านะแล้วก็กระดูกวิญญาณส่วนนอกยังไม่มีเพราะว่าปลดล็อกวันที่9ของเซิร์ฟเวอร์เปิดถ้าผมจำไม่ผิดนะ6 ปีเข้ามาก่อนแล้วค่อยเป็นกระดูกวิญญาณส่วนนอกมั้งถ้าจำไม่ผิดต่อจากนั้นก็12วันของเกมเปิดก็อาวุธลับนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว ID คุณเดียโบปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับ ตัวละครในตอนนี้นะ เสียวอู่5ดาวเพชรเนาะก็เป็น วิญญาณยุทธ3ดาวถังซาน5ดาวเพชรวิญญาณยุทธ5ดาว
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
ถังซาน5 ดาวเพชรวิญญาณยุทธ
จะต้องควบคุมตนเอง
3 ดาวแม่ถังซาน
การอุทิศตน
2 ดาวเพชรวิญญาณยุทธ3 ดาว
ก็เพื่อให้ได้รู้สึกถึง
มารศูนย์2 ดาวเพชรวิญญาณยุทธ3 ดาวปูกระบี่นะครับ
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัว ร่ำสุรา บรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียงบทเพลง
3 ดาวเพชรวิญญาณยุทธเนี่ย3 ดาวซึ่งปูบี
มรสุมครึ่งชีวี
หลักๆที่ทำมาเนี่ยเพราะว่าเอามาใช้ไว้ทีมรองแน่นอนครับว่าตัวหลักที่จะเปลี่ยนใหม่ในอนาคตเนี่ยอย่างไงก็ต้องเป็น6ปีกเข้ามาแทนปู่กระบี่เพราะว่าจัดเซตให้เป็นตัวของเสียวอู
เวินสู่หนึ่งกระบี่
ต่อสู้
ถังซานแล้วก็ 6 ปีกเพราะว่า
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ร่ำสุรา บรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียงบทเพลง
วงแหวนวิญญาณเนี่ยจะเป็นหมาป่าเหมือนกัน
มรสุมครึ่งชีวี
และก็ต้องบอกก่อนว่าพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยปู่กระบี่มันจะไปอยู่ทีมรองเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่จะใช้2ทีมในการลงเล่นกิจกรรมเพื่อเอาของและจะมีกิจกรรม
เวินสู่หนึ่งกระบี่
อีกประมาณ3กิจกรรมมั้งเป็น PVP ที่จะต้องใช้3ทีมในการลงเพราะฉะนั้น6ปีเข้ามาตัวเดียวสุดท้ายแล้วตัวละครธรรมดาจะไปใช้อยู่ในทีมรองอยู่ดีเพราะว่าปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์จีนจะมีตัวละครพิเศษอยู่ประมาณ16ตัวละคร16ตัวแต่ว่าถ้าเราจะทำ3ทีมมันต้องมี18เข้าใจปะ ปัจจุบันตัวละครพิเศษจะมี สีส้มนะก็จะไล่จาก6ปีปอไซซี เซียนเต้าหลิวถังเฉินปู่กระบี่ปีปีตง อันนี้ตัวสีส้มตัวสีแดงก็ถังซานเฉียวอู่อาชูล่า หลงหลงเทพ จูชิงเทพ ถังอูถง หัววีห้าว อันนี้เป็นตัวแดง ตัวพิเศษสีทองก็จะเป็น6ปีกเทพ ปอเซซีเทพ ปีปีตงเทพ แล้วก็ปู่กระบี่เทพ4ตัว เพราะฉะนั้นมันยังขาดอีก2ตัวอยู่ดี แต่ว่าปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะ ในประมาณ3วันข้างหน้าเนี่ย มันจะมี6ปีกเข้ามาใช่ไหม เพราะฉะนั้น6ปีกเข้ามาตัวเดียวอ่ะ แต่อีกประมาณ17ตัวละครก็ต้องใช้ตัวละครธรรมดาในการเล่น PVP หรือว่าเล่นกิจกรรมอื่นๆอยู่ดี เพราะฉะนั้นทำปู่บีมาไม่เสียหาย อันนี้นั่งคุยกันกับคุณเดียโบแล้วว่า อันที่จริงอ่ะผมอยากให้เอาหลงหลงเข้าแทนนะ หลงหลง2ดาวเพชรเหมือนกัน เพราะว่าตัว support เนี่ยมันเอาไว้ยืน PVP ได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าจะทำ damage ทำด่านทำอะไรเนี่ยก็เอาเป็นตัวของปู่กระบี่ไปก่อน แต่ว่าถ้าเป็นตีบอสครับ ตีบอสเนี่ย เอาซื้อขา ดาว2ดาวแดงนะ แต่เอาเข้าไป damage แรงกว่าปู่กระบี่ แบบไม่มีวิญญาณยุทธด้วย เพราะว่ามันทำ damage เพิ่มขึ้นน่ะ 60% damage กายภาพอ่ะ แล้วเสียวอู่มันตีทีนึงอ่ะ โอ้โห ตัวเดียวมันรับจบไปครับ เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นปู่บีเนี่ยเอามาไว้ PVP ด้วย หรือว่าเอาทำไว้เผื่อทีมรองในอนาคตเฉยๆ แล้วก็พลังมันเยอะเพราะมัน3ดาวเพชรไง อันนี้คือเอามาไว้ประมาณนี้นะ หลักๆเผื่อใครอาจจะงงว่าเอ้ยทำปู่กระบี่มาเล่นหรอ คือมันต้องทำไว้ทีมรองอยู่แล้ว อันนี้พูดตามตรงนะครับสำหรับใครที่มีงบเยอะ แต่ถ้าเป็นพวกเราปุถุชนคนธรรมดาก็เล่นตามมีตามเกิดครับ ไม่ต้องทำเหมือนเขานะ วงแหวนวิญญาณก็ตามนี้ครับ 25,000 ปี 10,000 ปี
การอุทิศตนผู้แข็งแกร่งที่
10,000 ปี 10,000 ปี 25,000 25,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีอัพขั้นเป็น
ร่ำสุรา บรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียงบท
50,000 ปีแล้วก็จาก 50,000 ปีเป็นแสนปีด้วย
มรสุมครึ่งชีวี
นะประมาณนี้กระดูกวิญญาณก็เป็นนี่ครับ
เชิญสู่หนึ่งกระบี่
10,000 ปี 20 10,000 ปี 20 10,000 ปี 20 10,000 ปี
สิ่งที่น่ากลัวที่
ผู้แข็งแกร่ง
20 10,000 ปี 20 เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
การอุทิศ
เพราะว่ามันใส่เป็น 8,000 ปีใช่ไหม
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
8,000 ปีเนี่ยเซตของเขาเนี่ย จะเป็นลด damage ที่ได้รับ 6% ต่อพันธมิตร 1 คนที่เหลือรอด ถ้าเป็นหมื่นปีก็ 7% ต่างกันนิดเดียว แต่ว่าคุณยาโบเหลืออีกแค่ 1 ชิ้นไออีกแค่ 2 ชิ้นน่ะ จะทำได้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอให้มันครบก่อนค่อยทำเป็นหมื่นปีทีเดียวประมาณนี้นะครับ แล้วตัวของ ตัว ไอ้นี่เลเวล 49 ครับ หลักๆเลยเนี่ยเหตุผลที่ปัจจุบันพยายามเร่งเวลนะ ถ้าอันดับ 2 เขาเลเวล 49 เหมือนกัน เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยถ้าเป็น 50 แล้วน่ะ มันจะปลดล็อกการอัปเกรดขั้นหนึ่ง แล้ว มันจะปลดล็อกวงแหวน อีกอันหนึ่งสุดท้ายแล้วปัจจุบันจะมี 5 วงแหวนนะครับ เซิร์ฟจีนก็มี 5 วงแหวนอยู่ ถ้าใคร 5 วงแหวนก่อนได้ status ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ จะอยู่ที่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ระบบจะปลดล็อกนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของการ PVP เนี่ย อันนี้สูสีกันกับอันดับ 2 แล้ว แต่ว่าตอนแรกเนี่ยแพ้นะแต่ว่าผมจัดทีมให้ใหม่ชนะแล้ว ตอนแรกเนี่ยจัดทีมแบบแพ้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เอาให้ชนะ 100% แล้ว เพราะว่าการจัดทีมมีผลไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมทำไว้การจัดทีมมีผลค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าตอนแรกพลัง9 ล้าน 3เว้ยผมไปลองต่อสู้ดูแพ้เว้ยไอ้เหี้ยแพ้เฉยผมงงแม่งแพ้ตรงไหนวะเจอถังซานลำตาย ก็เลยปรับให้เสี่ยวอู่มาซัดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็สามารถชนะได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวของ เติมเงินปัจจุบันนะครับเติมเงินไปประมาณ 130,000 บาทนะครับ อีกประมาณ20,000 เพชรเนี่ยก็จะได้อาวุธดาบเทพอชูล่าและคุณเดโบบอกว่าเดี๋ยว อาจจะเติมให้มันถึงก่อน6 ปีอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะซัดเลยหรือเปล่าแต่ว่าหรือว่าจะรอก็ไม่รู้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าต่างพอสมควรเกมเปิดมา4 วันเติมไป 130,000 นะครับ แล้วก็ตัวของไอเทมต่างๆนานายังเหลืออยู่นะพวกวงแหวนอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้ใช้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 25,000 ปีอีก10 วง รอไว้เผื่อมันได้ใช้เผื่อมันได้อัพนะครับประมาณนี้แล้วก็หลายๆอย่างก็เหลือไปอยู่ของก็อัพประมาณนี้นะครับนี่กาชาเหลืออยู่740ใบเพราะว่าเดี๋ยวรอให้6 ปีเข้ามาทีเดียวเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมเปิดกาชาครบ800 ครั้งด้วย8ครบ800 ครั้งเนี่ยได้ตัวของนี้มาด้วยคำสั่งสังฆราช พร้อมกับ วิญญาณยุทธอีก3ชิ้น แล้วก็ 25,000 ปี1ชิ้น แล้วก็การการันตีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ80 ครั้งใช่ไหมเปิด800 ครั้งก็ได้ประมาณ10 ชิ้นแน่ๆ6 ปีอาจจะต้องมาแล้วในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้หรือแม่งอาจจะดวงแย่ออกตัวอื่นก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะก็หลักๆเนี่ยไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ด่าน นี่คือต้องบอกก่อนว่าหลังๆเนี่ยยากตรงที่1-1 1-1เนี่ย เสี่ยวอู่กับถังซานเนี่ย วัดกันเนี่ยสูสีแต่ว่าถังซานมีโอกาสชนะเยอะกว่านะเพราะว่า มันแบบว่ามีอมตะครับ ตัวมันมีอมตะเอาง่ายๆ มันมีโอกาสชนะด้วยแต่ว่าด่านมันอย่างที่บอกพลังมันเยอะเกินอ่ะประมาณ 1.6 ล้านกับ2 ล้านไอ้ตัวเนี้ยที่มันไม่ชนะคือบางทีเราชนะได้แต่ชนะไม่ถึง5 turn มันต้องจบก่อน5 turn ประมาณนี้ บางทีเราชนะนะแต่ว่าเราแบบ อันนี้แพ้อันนี้แพ้ ถ้าเล่นถังซานน่าจะชนะนะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด อู้แพ้ว่ะเหี้ยมันเก่งแต่ว่าถังซานทำ damage ได้เยอะกว่าครับก็ต้องรอลุ้นบางที อันนี้ด่านแม่งยากนะด่านยากจริงครับแล้วก็ อันอื่นๆอันเนี้ยยังไม่ได้ไต่นะครับตัวของหอคอยทดสอบธาตุแสงธาตุมืดธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ย stack ได้สูงสุดปัจจุบันคือ 4,000 ด่าน 1,500 3,500 2,500 3,000 ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาผ่านอีกทีนึงก็ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกวงบุ๋มวงแหวนก็ฟาร์มหมดแล้วแล้วก็ตีบอสวันนี้นะ ตีบอสวันนี้เนี่ยอันดับอยู่ที่อันดับ1นะครับทำได้ประมาณ150ล้านแต่ว่าเรา อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะถ้าเราเล่นปู่กระบี่อะ damage ที่ได้อะ มันไม่ได้เยอะมากครับ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
อันนี้
ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
150 ล้านแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นอ้าวซือขา
หน้าตาหล่อเหลา
แล้วจัด skill ใหม่
ท่วงท่าสง่างาม ดังต้นไม้ใหญ่ กลางสายลม
buff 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 buff
ข้าคือคุณลุงไส้กรอกออสการ์เอง
อันนี้ skill ตอนแปลงกายแท้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้จัดทีมผิดเดี๋ยวเล่นใหม่
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
200 ล้าน
ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
จาก150นะเป็น200ล้าน จัดทีมใหม่ครับเพราะว่ามารอสูรต้องอยู่ข้างหน้า เพราะว่ามารอสูร buff จะเป็นต้อง จำเป็นต้อง buff ตัวแรกถ้า buff ตัวแรกปุ๊บพันธมิตรจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 25% ลด damage ที่ได้รับด้วย 20 เปอร์ นี่ skill ตีตี
สายดนตรีสง่างาม
skill buff crit damage
เงินทอง
ตีเอาสือขาตีเดี๋ยวเอาสือขาจะใช้ใช้ skill ครับปึ๊บ โอเคแล้วกายแท้ พอกายแท้ปุ๊บเนี่ยเสียวอู่นี่ลำอย่างโหดครับ ตุ้ม ตุบตับตุบตับอันนี้ skill วิญญาณยุทธตีธรรมดา ตีธรรมดา อ่ะถังซาน skill ตุ้มต่อไปเสียวอู่ skill แสดงว่าเสียวอู่ต้อง skill ตัวที่
กิววิญญาณ
5ถ้าเป็นตีบอสเนี่ยเสียวอู่ skill ตุบตับตุบตับตุบตับ
อรชร
เอ้าสือขามันบวก damage กายภาพ 60% น่ะ
skill วิญญาณ
เพราะฉะนั้นเสียวอู่
เสียง
มันลำทุกดอกอ่ะแบบตุ้ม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 ตีแล้วตีอีกตีแล้วตีต่ออย่างเงี้ย อ่ะอันนี้เพิ่ม damage ไหม
ต่อสู้จะเป็น
อ่ะอันนี้ลด damage ตัวของไออันนี้ตายนะ เดี๋ยวผมขอลองเอาเป็น อ่ะนี่ลองดูดิ ถ้ามารอสูรยังอยู่ได้ก็คือไม่เป็นไรไม่ตาย อ่ะอยู่ได้ damage เพิ่มไหม
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครข้าจะ
210 ล้านเป็นไงเราก็ได้เพชรเพิ่มแล้ว easy ครับนี่เยอะมากต่อวันนะแล้วก็ฟาร์มพวกเนี้ย เรียบร้อยหมดแล้ว สามารถรีได้ก็ reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็จบแล้วเพราะว่าต้องรอเวล50เพื่อปลดล็อกต่อพลังด่านแค่ประมาณ 400,000 เองนะแต่พลังตัวละครเราเนี่ย9,300,000นะครับอันนี้คืออาจจะกระโดดไปค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็การอัพตัวของ Collection เนี่ย ถังซานเนี่ยเลเวล22นะครับปกติถ้าตัวละครอัพถึงระดับ5ดาวเพชรเนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล15ถ้าเราได้ตัวละครซ้ำเราสามารถใช้30เศษในการอัพขั้นได้จะเพิ่ม status ทั้งทีม ถังซานเนี่ย22เสียวอู่21เนี่ยมันก็จะเพิ่ม stat ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยอัพ stat มาเยอะมากๆแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามนะครับคือ skin เนี่ย skin มันจะอยู่ตรง skin อยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ skin นี่ skin ครับร้านค้า skin ไม่เห็น sorry ร้านค้า skin เนี่ยหลายๆคนมองข้ามเว้ยแต่การได้ skin มา1 skin มันจะบวก Attack พลังป้องกันพลังชีวิตอย่างละ 1% 1 2 3 4 5 5% ตอนนี้มี skin ถังซานเสียวอู่แล้วก็ตัวอาจารย์เอ้อหลงรวมกันทั้งหมดตอนนี้มีอยู่8 skin แสดงว่าบวกพลังไปแล้วประมาณ 8% ทุกอย่างนะครับเนี่ยเพราะว่าเพิ่งลองซื้อดูแล้วเฮ้ยทำไมพลังมันเด้งขึ้นมาวะนะเพราะว่านี่แหละนะครับมันบวก พลัง เนี่ย เห็นไหม บวกพลังให้ทั้งทีมด้วยนะครับ แล้วก็พวกอาวุธเทพเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้อันนี้4ดาว อันนี้1ดาว1ดาวเดี๋ยวจะมาอัพตัวนี้ให้เป็น3ดาวอีกทีนึง น่าจะเก่งตึงเปรี้ยเหมือนเดิมนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลน่าจะประมาณนี้แหละนะครับรีวิวเดี๋ยวรอดูวันที่5พลังจะกระโดดจาก9ล้าน3เนี่ยไปขนาดไหนนะเพราะว่าโอ้โหแบบตึงเกินอะตึงเปรี้ยนะก็เรียกได้ว่า หมดจัด มากๆวันที่4เติมไปแล้วประมาณ 130,000นะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าวันที่7 6ปีเข้ามาเนี่ย จะอัดเต็มเลยไหมหรือว่าเอาแบบแค่ basic เล่นได้คือ1ดาวแดงนะครับแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวของ6ปีกเนี่ย ไม่ได้แพงเท่าไหร่ ทำดาวตันเนี่ย ประมาณ 20,000 30,000 บาทมั้งถ้าเทียบกับเกมอื่นก็ถือว่าถูกอยู่เพราะว่ามันอัพมาถึงดาวเพชรเลยอะไรประมาณนี้แต่ต้องรอดูก่อนนะว่ามันหมดเท่าไหร่อีกทีนึงเติมกับร้านเติมเกมหมดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันดับเนี่ยก็ขึ้นอันดับ1นะ แล้วก็ตาสังฆราชเนี่ยเดี๋ยวรอได้อันดับก็จะ อัพมาอีกทีนึงเพราะว่ามันจะซื้อกระดูกวิญญาณส่วนนอกได้ ส่วนหัวกับส่วนหลังเนี่ยเป็นของเซต6ปีกนะ เป็นตัวละครพิเศษเนี่ยสาย damage ถ้าใส่ให้กับตัวละครพิเศษก็บวก damage ถาวรให้ทั้งทีม 5% อันนี้ก็ลด damage ให้ทั้งทีม 5% ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแบบ skill พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันออกแบบมาให้ใช้กับ6ปีกเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงแล้วกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับ ID คุณเดียโบเนาะก็เรียกได้ว่าตึงพอสมควรแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนมันมี PVP ข้ามเซิร์ฟแล้ว เนี่ย PVP ข้ามเซิร์ฟตั้งแต่เซิร์ฟ1ถึงเซิร์ฟ16นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่16ทั้งหมดเลย ปัจจุบันตอนนี้อู้ตกอันดับเว้ย ตกอันดับเพราะว่าน่าจะ ไปจัดทีมแพ้เขาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะตอนแรกจัดทีมแพ้ จัดทีมแพ้นะตอนแรกเดี๋ยวต้องเล่นให้คุณเดียโบได้อันดับ1เพราะว่าอย่างที่บอกมันเหลืออีกแค่20นาที reset ว่ะใช่ไหม อ่ะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
โอเค อันนี้นับถอยหลัง season อีก20นาทีอ่ะมันต้องเลเวล50มันถึงกดข้ามได้ ปัจจุบันเนี่ยอันดับเราเนี่ย ใกล้เคียงแล้ว อันดับ1แล้วเมื่อกี้ เพราะว่าถ้ายิ่งมีคนกดตีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมทำทีมมา
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็น
ให้ชนะทุกทีมแล้วเพราะว่าตอนแรกเราจัดทีมแล้วแพ้อันดับตกเลยแล้วก็ลองเล่น PVP กับ ที่1ของเซิร์ฟเวอร์1 แพ้เว้ยผมก็เลยมานั่งจัดทีม
ร่ำศิลา
ปูกระบี่ก็ใช้ได้แล้วแหละแต่ถ้า เอาตามผมนะผมมองว่าเอาหลงหลงเนี่ยเข้ามาโอเคอันนี้ที่1เซิร์ฟ1นะครับ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้
เอาหลงหลงเข้ามาก็ดีเหมือนกันแต่ว่า นี่ชิวๆตอนนี้จากแต้ม 3,300 กลายเป็น 3,500 แล้ว
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
เพราะว่าคนอื่นน่าจะเจอเราแล้วก็ตีเราแล้วเราก็ตีคนอื่นพอเราตีคนอื่นปุ๊บ damage คนอื่นไอ้คะแนนคนอื่นมันก็ลดลงด้วย
ร่ำศิลา
ประมาณนี้ นี่อันดับเป็นอันดับ1แล้วนะครับอันดับ2 3,300อู้ต่างกันเกือบ300แต้มครับเดี๋ยวเอาให้ต่างกัน300แต้มก่อน เพราะว่าถ้าเขา random หาเราเนี่ยเจอปุ๊บเนี่ยยังไงเขาก็แพ้ละ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้
อันนี้คือเล่นปู่กระบี่มาชนเลยอ่ะอัพขั้นต่อด้วย รับของรางวัลต่อ เพราะว่าหลักๆเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันจะมี auto ไงถ้า auto กดปุ๊บมัน run auto ให้เราเลยตุ๊บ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 เลยนะครับ นี่มารอสูรเนี่ยอยู่ตัวแรกดีสุดแล้ว
ร่ำศิลา
ผมมองว่าเพราะว่ามันจะใช้สร้างโล่ลด damage เพิ่ม damage ให้ก่อนเลยแล้วตัวอื่นน่ะถ้าเอาถังซานไปอยู่ตรงกลางหรือว่าเอาสิวอูอยู่ตรงกลางก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวที่อยู่ข้างหน้า
สิ่งที่น่ากลัวที่ เทศภายนอก
ข้างล่างเนี่ยมันจะเจอปู่กระบี่ตีช่วยแล้วก็มันจะตาย
แต่เป็นปีศาจในใจ
ประมาณนี้ถ้าสมมติถังซานตีถังซานอีกฝ่ายตายปุ๊บมันเกิดใหม่ใช่ไหมเลือด30เปิดเจอปู่กระบี่ตีฟึบตายนะ ชนะทุกรอบแล้วเพราะว่าตอนแรกแพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็นี่36และแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมเดี๋ยวตีลดคะแนนคนอื่นก่อนเจอแล้วที่1เซิร์ฟ1เป็นไง อีกดีนะผมเข้ามาดูนะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเทศ
แม่งเหลืออีก 20นาทีจบเกือบไปแล้วกูนะเพราะว่าอันดับ1มันได้ของรางวัลเยอะด้วยนะ รางวัลนี่รางวัลนี้ใบกาชา10ใบไอเนี่ยเห็นไหมอันดับ1ได้กรอบได้วิญญาณยุทธเนี่ยซึ่ง เอาตรงๆนะสุลต่านเขาไม่ได้แคร์พวกนี้หรอกนะครับมันน้อยมากแต่ว่าอันดับ1ไงเข้าใจไหมคำว่าอันดับ1อ่ะมันค้ำคออยู่อะไรประมาณนั้นมันก็เลยต้องแบบว่า มันลงหน่อย นะนี่บางทีใคร random เจอเราก็อาจจะซวยหน่อย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ตัวตรงกลางนี่คือเอาให้แม่ถังซานอยู่เลยตายก็ช่างมันแต่ว่าตัวหลักคืออาถังซานอย่าตายพอ อาถังซานต้องอยู่หน่อยอุ้ยเดี๋ยว
ร่ำศิลา
ไอ้วะเดี๋ยว
บรรเลง
ไอ้วะเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้ เอ้ยปีปีตงเข้ามาว่ะ อันนี้อันดับ1เซิร์ฟ1ครับ อุ้ยเล่นปีปิตงเอ๊ะปีปิตงมัน skill อะไรวะมันฆ่าตัวเราอะไปเลยนะ
ร่ำศิลา บรรเลง
ตัวหลักเราเลยอะ อุ้ย น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าเราเหลือปู่กระบี่อย่างที่บอกเหลือปู่บีแบกได้เพราะว่าปู่กระบี่นี่คือ โอ้โห
ร่ำศิลา
โหดมากครับ เนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่มีสุลต่านเยอะๆอ่ะมันจะแข่งขันกันค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับบางทีมีการเปลี่ยนทีมตลอดเวลาเพราะตัวละครเขาตันหมดไงเนี่ยค่อนข้างมันนิดนึงอันนี้
ร่ำศิลา
3,700 แล้วน่าจะต่างกัน400 แต้มผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับก็หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แหละนะครับเนาะสุลต่านตีกันเราก็นั่งดูตาปริบๆไปนะครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้าละกันเดี๋ยววันที่ 5 มารีวิวต่อว่าค่าพลังจะโหดขนาดไหนเจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ